สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นหวัดนิดนึงนะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้นะคะเป็นอะไรที่โคตรจะพิเศษมากๆทุกคน วันนี้นะคะทาง RoV ใจดีนะคะ ก็ตามคำเรียกร้องของทุกคนนะคะที่เปิดให้เล่น skin ระดับ Mythical อีกรอบนะคะ ก็สามารถเล่นได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะคะ ทุกคนคือเปิดให้เล่นเยอะมากนะคะ ก็มากกว่า100 skin นะคะ แล้วก็ฮีโร่เนี่ยเปิดให้เล่นมากกว่า 110 ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ หยุดยาวนี้นะคะ ไม่ต้องไปไหนนะ เล่น RoV ช่ำๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นเหมือนกัน คืออยากเล่นมากนะคะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
สานฝันสำหรับคนที่งบน้อยแบบเราเรามากนะคะทุกคน แต่ช่วงนี้นะคะกิจกรรม RoV ค่อนข้างที่จะ top form นิดนึงของรางวัลอะไรเยอะมากนะคะก็เปิดให้เล่นฟรีก็สามารถเข้าเกมแล้วก็เล่นฟรีได้เลยนะคะ แต่วันนี้นะคะเดี๋ยว เรานะคะมาดูกิจกรรมสายฟรีนะคะ ทุกคนก็จะมีโอกาสได้รับหินเลื่อนขั้น skin Butterfly นะคะ หลังจบเกมนะคะ ตั้งแต่วันที่จะมีอยู่ 4 รอบนะคะทุกคนก็ตั้งแต่รอบที่แล้วเลยมาแล้วแหละขอยังจะไม่พูดถึงเนาะก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ วันที่ 3 วันที่ 4 นี้นะคะ จะได้เป็น โอกาสได้รับหินเลื่อนขั้น Butterfly เพิ่มนะ แล้วก็ได้เก็บแต้มนะคะ รับแต้มเก็บเม็ดเป็น 2 เท่านะคะ วันที่ 3 วันที่ 4 นี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ถ้าทีมนะคะ เล่นทีมแบบ 3 คนขึ้นไปนะคะ จะได้รับบัตรป้องกันดาวอีก 3 เกมนะคะโหหยุดคือแบบเป็นอะไรที่โคตรจะดีมากอะแล้วก็สามารถเล่นแชร์ skin ได้นะคะ วันละ 5 ครั้งปกติมันจะจำกัดอาทิตย์ละ 8 ครั้งเนาะแล้วก็สำหรับวันที่ 10 11 นะคะ จะมีแค่โอกาสได้รับหินเลื่อนขั้น Butterfly นะ แล้วก็แชร์ skin วันละ 5 ครั้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ 17 18 นี้นะคะ ก็จะเป็น หินกับแชร์ skin วันละ 5 ครั้งเหมือนกันแต่เป็นอะไรที่ดีอยู่นะทุกคนอ่ะอย่าลืมนะคะมาเล่น ROV กันเยอะๆนะคะทุกคนนี่ ดูนะคะมี skin ฮายาเตะมีมูลาดมีลิเลียนะคะ ตึงๆทั้งนั้นนะทุกคนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษนะคะ ตั้งตีสุดสัปดาห์เราก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เนาะทุกคน สามารถมาเล่นแล้วก็รับของรางวัลตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแลกเป็นอันนี้เหมือนกัน นี่ เอฟเฟกต์วิ่งไม่เอาอะแลกเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะคะ นี่จะได้ไปเปลี่ยนชื่อในเกมเนาะแล้วก็ หลอดพลังงานนะคะ จะเป็นนี่รับ skin ไฮโนใครที่ยังไม่ได้รับก็อย่าลืมมารับกันเยอะๆนะคะทุกคนก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ เข้ามาเล่น RoV กันเยอะๆเนาะจะได้ มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนจนเราแบบตามไม่ทันจะมีเก็บเม็ดคูณ 2 ได้รับบัตรป้องกันดาวแชร์ skin วันละ 5 ครั้งได้หินเลื่อนขั้นบัตเตอร์ไฟคือมันเยอะอะทุกคนต้องเข้ามาลองเล่นเองนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา stream เล่น RoV กับคนดูทุกคนนะคะ คลิปนี้ขอลาการไปเพียงเท่านี้นะคะ